เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีจากฮังการีที่เพิ่งกลายเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของลิเวอร์พูลเขาคนนั้นเป็นใครไปตามกันได้เลยครับ อาร์มินเพซี่นะครับเพิ่งอายุครบ ยี่สิบ ปีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับแต่เส้นทางของเขาในวงการฟุตบอลอาชีพเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เขาเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะผู้รักษาประตูดาวรุ่งของปุสกัสอะคาเดเมียสโมสรในลีกสูงสุดของฮังการี แต่เพียงครึ่งฤดูกาลเท่านั้นเขากลายเป็นมือหนึ่งของทีมและจบซีซั่นด้วยการเก็บ เก้า คลีนชีทจากการลงเล่น สามสิบ นัด สถิตินี้ถือว่าน่าประทับใจสุดๆเลยครับกับผู้รักษาประตูที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีเต็ม ผลงานของเพซซี่ครับไม่เพียงแค่โดดเด่นในระดับสโมสรเท่านั้นเพซซี่ยังเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติฮังการีชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและเคยมาเยือนสนามแอนฟิลด์แล้วถึง สอง ครั้งในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นเยาวชน จากฟอร์มอันยอดเยี่ยมครับเขาถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยซึ่งมอบให้กับดาวรุ่งที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในทวีปยุโรป ล่าสุดเองลิเวอร์พูลประกาศเซ็นสัญญากับเพซซี่อย่างเป็นทางการโดยมีรายงานว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ แม้ยังไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูแฟนบอลทั่วไปครับแต่ลิเวอร์พูลเองกลับติดตามเขาอย่างใกล้ชิดวิเคราะห์ทุกเกมที่เขาลงสนาม จนกระทั่งตัดสินใจคว้าตัวมาร่วมทัพครับเพื่อเพิ่มความรุกในตำแหน่งผู้รักษาประตูซึ่งตอนนี้ประกอบด้วยอลิสันเบเกอร์จอร์จี้มาบรัชวิลี่วิเตสลาฟยารอสและฮาวิเดวี เพซซี่ครับให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของสมาคมฟุตบอลฮังการีว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวผมและพอทุกอย่างเริ่มชัดเจนผมก็ตกใจมากมันทำให้ผมหวนคิดถึงทุกอย่างที่ผมทุ่มเทมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพซซี่ยังเปิดเผยต่อว่าลิเวอร์พูลมีข้อมูลของเขาแทบทุกอย่างเลยครับและนำมาวิเคราะห์อย่างละเอียดในระหว่างการเจรจา สิ่งนี้เองทำให้เขาประทับใจเป็นพิเศษครับและแสดงให้เห็นถึงแผนงานระยะยาวที่ชัดเจนของสโมสร แม้ว่าเพซซี่จะยังไม่ได้ถูกวางตัวให้เป็นมือหนึ่งในทันทีนะครับแต่เขาจะเริ่มต้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่และอาจลงเล่นกับทีมรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ไปก่อนพร้อมเปิดโอกาสให้ย้ายยืมตัวหากจำเป็น แต่เจ้าตัวยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองครับเพื่อให้ลิเวอร์พูลมั่นใจว่าลิเวอร์พูลเองเลือกคนไม่ผิด นั่นแหละครับคือเป้าหมายของผมผมต้องการพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาเลือกคนที่เหมาะสมแล้ว อาร์มินเพซซี่อาจจะยังไม่ชื่อใหญ่ในวันนี้นะครับแต่ด้วยความสามารถทัศนคติและโอกาสจากสโมสรอย่างลิเวอร์พูลวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูแถวหน้าของทวีปยุโรปก็เป็นได้